อ่ากูบ่อนุญาตให้ผู้ใด ชวนบักดิด กินเหล้าเด็ดขาด ถ้ากูฮู้ กูสินำเมียนสูให้หมด
สถานะเริ่มบ่ชัดเจนกลายเป็นของเล่นซีนเก่าที่เจ้าเริ่มเบื่อคันเป็นอาหารก็เอิ้นว่าของเหลือเป็นเหยื่ออาชญากรรมทางความรู้สึกบ่แม่นว่าปึกที่ยอมได้ซุอย่างทั้งที่เป็นกลางขวางทางของคนห่างกันก็ย้อนว่าหักคำเดียวเท่านั้นมาฮอดทางตันก็พอ สถานะความหักสองเฮาให้มันเป็นขี้เถ้านับ